สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในรายวิชาทักษะการสื่อสารและวัฒนธรรมสำหรับครู จะมาพูดในหัวข้อ วัฒนธรรมมารยาทการติดต่อสื่อสารทางสังคมค่ะ
ค่ะ มารยาทการติดต่อทางสังคมนะคะ เป็นเครื่องมือแต่ละสังคมนะคะกำหนดขึ้นเองค่ะ เพื่อการประพฤติปฏิบัติแนวทางเดียวกันนะคะ ตามความนิยมชมชอบค่ะ ค่านิยมของแต่ละคนนะคะ แต่ละสังคมนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนของแต่ละโลกส่วนในยุคโลกาภิวัตน์นะคะ มารยาททางสังคมนะคะ ในประเทศไทยนะคะ เป็นสังคมที่มีแบบแผนค่ะ มีจารีต มีขนบธรรมเนียมค่ะ แล้วก็การประพฤติปฏิบัตินะคะ มาตั้งแต่โบราณเลยค่ะ ถูกสะสมนะคะ ปลูกฝังนะคะ แล้วก็มีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองค่ะ ค่ะ โดยมารยาทการติดต่อสื่อสารทางสังคมนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ 1 นะคะ มารยาทการติดต่อสื่อสารภายในสถานศึกษาค่ะ 2 นะคะ มารยาทการติดต่อสื่อสารนักเรียนแล้วก็อาจารย์ค่ะ 3 นะคะ มารยาทการติดต่อสื่อสารภายในองค์กรสถานศึกษาค่ะ 4 นะคะ มารยาทการติดต่อสื่อสารภายนอกองค์กรสถานศึกษาค่ะ
1. มารยาทการติดต่อสื่อสารภายในสถานศึกษา เป็นการสื่อสารภายในที่ดี ที่จะช่วยสร้างความเข้าใจในนโยบายของผู้บริหาร เป็นสิ่งเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในทางบวก เพราะนโยบายการบริหารงาน การจัดการขององค์กรเป็นส่วนสำคัญ เพื่อให้ดำเนินงานบรรลุเป้าหมายที่วางไว้
ตัวอย่างการสื่อสารภายในสถานศึกษานะคะ ได้ยกตัวอย่างนะคะก็คือมารยาทในการประชุมนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะ 1 นะคะ ควรเข้าประชุมตรงตามเวลาค่ะ 2 นะคะ ต้องยกมือขออนุญาตประธานก่อนการพูดทุกครั้งค่ะ 3 นะคะ คำแถลงข้อคิดเห็นคำถาม ควรสั้นกระชับค่ะ 4 นะคะ ใช้คำพูดสุภาพ อย่าแสดงอาการโกรธค่ะ 5 นะคะ การลุกออกจากที่นั่งหรือออกจากห้องประชุมนะคะ ต้องแสดงความเคารพประธานค่ะ 6 นะคะ ควรตั้งใจฟังเรื่องที่ประชุมค่ะ 7 นะคะ ศึกษารายงานประชุมให้เข้าใจอย่างชัดเจนก่อนเข้าประชุมค่ะ
2. มารยาทในการติดต่อระหว่างนักเรียน นักศึกษากับครู อาจารย์ หากต้องการติดต่อกับอาจารย์ การไปพบปะด้วยตนเองจะดีที่สุด ควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อย กล่าวทักทาย แนะนำชื่อ สถานภาพ และธุระของตนอย่างคร่าวๆ จากนั้นจึงสอบถามความสะดวกของอาจารย์
ค่ะ ตัวอย่างการติดต่อระหว่างนักศึกษากับครูอาจารย์นะคะ การติดต่อผ่านช่องทางไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูชื่อนางสาวจิรพรชะตาดี เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 เรียนรายวิชาการพัฒนาหลักสูตรหมู่เรียน D11 ค่ะ เรียนกับอาจารย์ค่ะ ค่ะ หนูจะมาขอดูคะแนนเก็บได้ไหมคะ ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าอาจารย์สะดวกเวลาไหนบ้างคะ ว่างวันนี้ตอนบ่ายค่ะ
3. มารยาทการติดต่อภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับกิจกรรมและการดำเนินงานต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา หากการสื่อสารภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา มีความชัดเจน จะส่งผลให้การปฏิบัติงานตามนโยบายเป็นไปในทางทิศเดียวกัน บุคลากรเกิดความพึงพอใจและเข้าใจในนโยบายได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างมารยาทการติดต่อภายในหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา การติดต่อด้วยเครื่องมือสาร 1. ก่อนเริ่มฟังสารต้องคิดว่าเราต้องการอะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร และติดต่อกับใคร 2. ควรที่จะมีบัญชีโทรศัพท์ของบุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะได้ติดต่อสื่อสารในสถานการณ์เร่งด่วน และมีเบอร์โทรศัพท์ส่วนกลาง 3. เมื่อติดต่อผู้ใดควรจดชื่อและเบอร์โทรศัพท์ไว้ใช้ติดต่อในโอกาสต่อไป 4. ควรประสานกับระดับเดียวกันหรือต่ำกว่าก่อน 5. ใช้คำพูดที่สุภาพให้เกียรติคู่สนทนา 6. หาข้อมูลผู้ที่เราจะติดต่อว่าเป็นผู้ใดมีตำแหน่งหน้าที่ใด 7. มีการอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยความจริงใจ 8. หลังจากรู้จักกันแล้วอาจทักทายความห่วงใยก่อนที่จะประสานงาน 9. กล่าวขอบคุณทุกครั้งหลังจากจบการสนทนา
ค่ะ ตัวอย่างนะคะ มารยาทการติดต่อภายในหน่วยงาน องค์กรสถานศึกษานะคะ การติดต่อด้วยการส่งหนังสือภายใน หนังสือภายในนะคะ ตามระเบียบสำนักงานนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ปีพ.ศ. 2526 นะคะ ข้อที่ 12 หนังสือภายใน คือหนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอกนั่นเองค่ะ ซึ่งหนังสือติดต่อภายในนะคะ ในการกระทรวง กรม หรือจังหวัดเดียวกันค่ะ โดยใช้กระดาษบันทึกข้อความ และจัดทำตามรูปแบบดังนี้ค่ะ
4. มารยาทในการติดต่อสื่อสารภายนอกหน่วยงาน องค์กร สถานศึกษา แบ่งเป็นการติดต่อสื่อสารด้วยวาจา เป็นการพบปะด้วยตนเอง ถือเป็นการประสานงานที่ดีที่สุด ได้เห็นบุคลิกลักษณะ สีหน้าท่าทาง ของผู้ติดต่อทั้งสองฝ่าย และการติดต่อสื่อสารด้วยสาร การส่งหนังสือภายนอก หนังสือภายนอก ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พุทธศักราช 2526 ข้อ 11 หนังสือภายนอก คือ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธี โดยใช้กระดาษคุด เป็นหนังสือติดต่อระหว่างส่วนราชการ หรือส่วนราชการมีถึงหน่วยงานอื่นใดซึ่งมิใช่ส่วนราชการ หรือที่มีถึงบุคคลภายนอก ให้จัดทำตามแบบ
ขออนุญาตค่ะท่านผู้อำนวยการ
เชิญนั่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชายนันท์สุวัตมณีค่ะ ตำแหน่งครูประจำสาขาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพูดถึงการขอความอนุเคราะห์เชิญวิทยากร มาบรรยายให้กับนักศึกษาในสาขาสังคม ชั้นปีที่ 2 ในวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2566 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ตึก 17 ห้องบรรยาย 17056 ค่ะ
ได้ค่ะ รบกวนอาจารย์ทำเอกสารมาวางไว้ที่โต๊ะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ